มาถึงเรื่องนี้นะเรื่องนี้น่าสนใจดีแล้วเราก็ไม่นึกว่าจะมีขบวนการแบบนี้อยู่ด้วยนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะฮะวันนี้ตำรวจที่นั่นร่วมกับคุณจตุพลแสงมณีคุณจตุพลก็คือคนที่ได้รับมอบอำนาจ
ครับ
จากห้างเทสโก้โลตัสสาขาบ้านโป่งนะฮะคือก่อนหน้านี้เขาพอจะได้เบาะแสมานะครับคุณจตุพลเล่าให้ฟังก่อนว่า เอ๊ะทำไมสินค้าในห้างเทสโก้โลตัสที่บ้านโป่งเนี่ยนะฮะเดือนเดียวเนี่ยมันเหมือนกับของหายไปคิดเป็นเงินประมาณสักแสนห้าหมื่นบาท
อือ
อืม
เดือนเดียวนะ
หืออือหือ
มันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาขโมยสินค้าไปนะฮะ
เออ
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะแล้วทางห้างก็เริ่มรู้สึกผิดปกติตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วด้วยว่าเอ๊ะทำไมทำไมของมัน <coughs> หายไปเยอะเหลือเกินนะฮะก็เลยวางแผนซ้อนแผนก่อนอื่นเขาดูจากกล้องวงจรปิดก่อนว่ามันมีจับพิรุธอะไรตรงไหนได้นะครับที่สุดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ก็คือว่า วันนี้พอเขาจับพิรุธได้เขาก็เลยเอาเจ้าหน้าที่นะฮะไปวางกำลังที่ช่องจ่ายเงินทุกช่อง
ครับ
อ่า
นะฮะนอกเครื่องแบบแล้วคุณจตุพลซึ่งเป็นคนที่รับมอบอำนาจจากห้างเทสโก้โลตัสเนี่ยนะก็คอยเฝ้าอยู่ด้วย นะครับเสร็จแล้วก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมีพิรุธมากชื่อภาวินี ภาวินีแสนทวีสุขเข็นรถเข็นมา พร้อมกับสามีชื่อธนารักษ์ของเต็มเลยนะฮะของของในรถเข็นนี่เต็มเลยแต่ปรากฏว่าพอตรวจดูสินค้ากับใบเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่ตรงกัน มันเหมือนกับ
อืม
สินค้าเนี่ยนะเยอะมากแต่ใบ
เยอะกว่าใบเสร็จ
เออแต่ใบเสร็จเนี่ยมันนิดเดียวเอง นะสินค้าเนี่ย
<laughs> เออ
สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท
เออ
แต่ใบเสร็จเนี่ยนะฮะแปดสิบสี่บาท
สินค้าเต็มเต็มรถเข็นเลยเลย
เต็มรถเข็นเลย สี่พัน กว่าบาทแต่ใบเสร็จคิดเงินเนี่ยแปดสิบสี่บาท
โอ้โห
เขาก็มีพิรุธละ ตอนแรกก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ตอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะฮะที่สุดแล้วเนี่ยก็ย้อนกลับไปว่าสองผัวเมียคู่นี้คิดเงินออกมาจากแคชเชียร์ช่องไหนก็ตามไปที่แคชเชียร์ช่องนั้นคนที่คิดเงินชื่อมุกดาแดงสวัสดิ์นะฮะเป็นคนคิดเงินสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้คือขบวนการ
เออ
ขบวนการที่มีต้นทางก็คือ <coughs> นางสาวเนยกับนางสาวแจงซึ่งตำรวจยังจับตัวไม่ได้เนี่ยนะฮะ คือนางสาวเนยกับนางสาวแจงเนี่ยนะครับจะติดต่อคนให้มาทำหน้าที่แคชเชียร์
ครับ
แล้วก็ส่งเด็กเข้ามาทำงานที่นี่เข้ามาในห้างนะฮะพอส่งเด็กของตัวเองเข้ามาทำงานอยู่ในห้างแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม เออ ครับ
ก็จะไปว่าจ้างพวกที่ไม่มีงานทำนักศึกษาที่อยู่กินกันก่อนแต่งหรือคนตกงานเนี่ยบอกว่าให้มาทำทีเป็นมาซื้อของในห้างนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่า พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ช่องไหน
อืม
เสร็จแล้วก็นัดแนะกันเสร็จอย่างดีอ่ะผัวเมียคู่นี้ก็มาจ่ายเงินที่แคชเชียร์ช่องนี้ โดยที่ผัวเมียคู่นี้ไม่รู้จักกับแคชเชียร์นะ พอมาจ่ายเงินช่องนี้เสร็จตามที่ ตามที่ต้นสายเนี่ยบอกมานะแล้วก็ให้สัญญาณว่า
ครับ
คิดเต็มนะ พอมีคำว่าคิดเต็มนะก็แสดงว่าโอเคพวกนี้เป็นขบวนการเดียวกัน ก็จะคิดเงินไม่ตรงตามสินค้า นะฮะ เสร็จแล้วพอได้สินค้าไปปุ๊บก็จะเอาไปที่รถที่นางสาวเนยกับนางสาวแจงเนี่ยจอดเอาไว้แล้วก็ส่งให้กับนายทุนอีกคนหนึ่งที่ชื่อเฮียติ๋ม และเฮียติ๋มเนี่ยก็จะเอาไปขายต่ำกว่าราคาท้องตลาดนะฮะส่วนมากแล้วก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะ ยาสระผมน้ำยาล้างห้องน้ำอาหารสดเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่
อืม
มีหมดนะฮะทำเป็นขบวนการ
โอ้โห
เริ่มจากการส่งคนมาทำหน้าที่แคชเชียร์ก่อน
ได้เป็นแคชเชียร์ก็จบแล้ว
ได้เป็นแคชเชียร์จบเลย
ใช่ไหมฮะ
นะฮะพอเป็นแคชเชียร์เสร็จเขาก็โทรมาถามว่าหนูเป็นแคชเชียร์ใช่ไหมเออวันนี้อยู่ช่องไหนเนี่ยสมมติอยู่
โอ้โห
อืม
ช่องนี้นะโอเคเดี๋ยวจะมีคนของพี่
อืม
ซื้อสินค้าแล้วมาคิดเงินที่ช่องของหนูนะ
อืม
แล้วเขาจะใช้รหัสคำว่าคิดเต็มนะ ถ้าเขาพูดคำนี้ปุ๊บแล้วก็โอเค
อ๋อ ปล่อยเขาไปเลย
หนูคิด หนูคิดน้อยๆ
กินน้อยๆเออ
คิดน้อยๆ สมมุติสินค้าสักหลายๆชิ้นเนี่ยก็คิดเงินแค่นิดเดียว
เออ เออรหัส
ก็คิดดูสินค้า สี่พัน กว่าบาทมันคิดแปดสิบสี่บาท
อืม
คิดเต็มนะรหัส
ใช่
คิดโอ้โห
คิดเต็มนะแล้วแล้วแคชเชียร์ก็ได้ค่าจ้างนะฮะแคชเชียร์ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน
อืม
แล้วคุณจตุพลบอกผมก็แปลกใจว่า คนที่เป็นแคชเชียร์ชื่อมุกดา มาสมัครงานวันที่เจ็ด แล้วก็ทำหน้าที่แคชเชียร์วันนั้นเลย
อืม
เออ
ซึ่งจริงๆมันผิดสังเกตว่า
มันต้องมันต้องอบรมก่อนไหม
มันต้องอบรมก่อน
อ่ะอย่างนี้แสดงว่าคนที่ รับคนที่รับมาเนี่ยน่าจะมีสายอยู่ด้วยสาย
รับ
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิเขาก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยมันจะมีสายอยู่ข้างในอีกหรือเปล่า
ของพวกเนี้ยพวกแก๊งเนี้ยเออ โอ
ยังมีมากกว่านี้ใช่ไหมฮะ
้ แสดงว่าเป็นขบวนการใหญ่นะ
เป็นขบวนการเลย
ไอ้ที่ไอ้ที่จับวันนี้แค่ระดับปฏิบัติงาน
ใช่
ระดับผู้บงการนี่ยังไปไม่ถึงเลย
ยัง
โอ้ อ่าผมมี อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่ติดกล้องวงจรปิด แล้วคิดว่ามันจะช่วยจับโจรได้อะแต่ว่าลืมนึกไปว่า
อ้าว
พอติดกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยคุณปิดไฟไว้มันมืดหมดเลยอะ พอโจรเข้ามาลักทรัพย์ภายในร้านค้าหรือว่าในบ้านตัวเองเนี่ยมาเปิดกล้องดูเนี่ย มันไม่เห็นโจร
มันไม่สว่าง
อยู่ที่อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับปทุมธานีมีคนร้ายเนี่ยไป
เออ
งัดประตูบริษัทสยามปทุมกรุ๊ปนะฮะบริษัทนี้เขาขายวัสดุก่อสร้าง นะฮะขายวัสดุก่อสร้างแล้วก็ขโมยเอาพวก สินค้าภายในร้านเนี่ยหลายรายการนะครับ มูลค่ารวมกันเนี่ยประมาณ ห้าแสน บาทนะครับมีเงินสดด้วยนะฮะ ปรากฏว่า ทางเจ้าของร้านนะฮะ เขาก็ติดกล้องวงจรปิดหลายตัว มันจะมีกล้องอยู่หลายภาพนะครับคุณจันเพ็ญประเสริฐสุขนี่นะฮะ ก็ได้มีการเอาภาพเนี่ยมาเปิดดูนะครับช่วงที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยตีสองสามสิบสองนาทีออกไปประมาณตีสี่เศษนะครับ คนร้ายขับรถกระบะสี่ประตูมาจอดหน้าร้านนะครับแล้วก็มีคนร้ายคนหนึ่งเนี่ยลงไปงัดประตูแล้วเข้าไปขนของนะฮะเข้าไปในร้านแล้วก็ ขนของขนเสร็จก็ออกมาขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพนอกร้านอันนี้อันนี้สว่างเพราะว่ามันมีไฟจากริม
อืม
อืม
ถนนอยู่แต่พอ
อืม
คนร้ายเข้าไปในร้านปุ๊บข้างในร้านเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นเลย โอ้โหมืดหมดเลย
สามกล้องที่เหลือเนี่ยมันมืดหมดเลย
โอ้
ก็เลยไม่เห็นเลยเห็นเฉพาะตอนที่คนร้ายเนี่ยเปิดไฟฉายส่องดูนั่นเอง เนี่ยฮะก็เลยทำอะไรไม่ได้ นี่
พอดีร้านนี้ก็ช่วยให้ความร่วมมือกับรัฐในการประหยัดพลังงาน ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น
แต่ดวงนี้มันจำเป็น
ปิดไฟ
ไอ้ดวงนี้มันดวงจำเป็น
ใช่ดวงนี้มาทำงานให้กับกล้องวงจรปิดโอ้ดูสิฮะ
อืม
น่าเสียดายนะ
อืม
ตำรวจก็เหนื่อยฮะ
ก็หวังว่าจะจับได้นะ
ครับ
ครับ
เราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสุดท้ายครับ